สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะมานำเสนอเลข หกตัวมาครบ 3ตัวบนที่หลายๆท่านนะคะ รอคอยนะคะ เป็นสูตรที่เดินดีต่อเนื่องนะคะทุกท่านนะ เป็นสูตรที่เดินดีต่อเนื่อง อ่ะเดินได้เดินดี เดินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะตั้งแต่ต้นปียันท้ายปี หกสิบห้าไอ้หกสิบ หกสิบเก้าเลยนะทุกท่านนะยันยันท้ายปีหกสิบเก้าขอให้ชุดนี้ของเราเข้ายาวๆนะคะทุกท่านนะ อันนี้คือนะคะ อันนี้คือหลักฐานที่เราได้ทำให้ดูให้ชมกันมาแล้วนะคะ ทุกท่านนะ ให้ชมกันมาแล้วนะคะ อ่ะนี่นะคะ โอ้ยเสียงนก ดิฉันก็ไม่ทราบจะทำยังไงกับพี่นกดีเนาะรบกวนมากๆเลย มันเป็นอะไรที่แบบ เหนื่อยอะ พูดยากมาก ไล่เท่าไหร่มันก็ไม่หนี อ่ะมาดูกันนะคะ รอบที่ผ่านมาแปดเก้าห้าเนาะแปดเก้าห้ามีให้ครบมีให้เห็นมีให้ ตรงตรงจุดนะคะแปด เก้าห้า อันนี้คือดิฉันจะยังไม่ได้ทำสูตร ดับหลักร้อยบนนะทุกท่านนะงวดที่ผ่านมาดิฉันสูตรของดิฉันดับแปดดับหกและก็ดับสองในหลักร้อย นะคะสูตรที่ดับหลุดแปดนี่ก็คือคือยังไม่ได้หลุดช่วงนี้คือยังไม่หลุดมีสูตรที่ ดับหกแล้วก็ ดับสอง คือเป็นสูตรที่เคยหลุดมาแล้วนะคะก็เลยเดินต่อได้แบบสวยงามตอนนี้สูตรที่ดับแปด หลุดแล้วนะคะทีนี้เราก็จะเดินแบบนิ่มนวล แบบไปเรื่อยๆแล้วก็รับแบบรับนิ่มๆไปเรื่อยๆนะทุกท่านนะไม่ต้องคิดมากนะคะเราอย่างเดียวคือหาตัวคัดตัวเด่นตัวเน้นตัวปักมาให้ทีนี้หาตัวคัดเด่นมาดูว่าตัวเลขของเราจะไปในทิศทางใดงวดที่ผ่านมานะคะดิฉันให้เน้นที่เลขห้า อ่ะเลขหกและเลขเก้านะคะตัวเลขที่ให้เน้นนะ มีอยู่สามตัวในหลักหน่วยแต่ ตัวที่เป็นเลขดับหลักหน่วยบนของเราชนที่ห้า เจ็ดแล้วก็สี่และเก้านะคะไม่มีหกนะ แต่ไปคัดกับสูตรอื่นก็ได้ห้า ได้เก้านะเด่นสุดคือห้ากับเก้าในหลักหน่วย นะคะเดี๋ยวเราเอาไปชนกับเลขดับร้อยสิบหน่วยบนนะคะทีนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปคัดกับชุดนั้นดูนะคะจะเป็นอย่างไรหลักหน่วยดับของเราไม่หลุดนะมาที่เลขห้านะคะมาที่เลขห้าให้เราได้เห็นได้ใช้ อันนี้คือเก้าห้านะคะตัวที่ถูกคือเก้าห้าเนาะ แต่เสียดายรอบที่แล้วนะคะแต้มของเราไม่ถูกนะคะก็เลยตัวเด่นตัวเน้นไม่ถูกแต่เอาจริงๆนะ ตัวเน้นตัวเน้นของเราน่ะ ดิฉันให้เน้นไปที่เก้าอยู่แล้วนะคะเลขเก้าเลขหกเลขห้านะคะเลขเก้าเลขหกเลขห้าไม่คิดว่าแปดจะมาเสียบนะคะมันก็เลยออกมาในลักษณะประมาณนี้นะคะ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาฝากคำเตือนแล้วก็มาลุยให้ชมให้ดูกันเพื่อนๆท่านใดที่ จะเข้าอยากเข้าไปดูชุดสรุปก่อนใครนะคะเข้าไปใน ไลน์ ไอ ดี ตัวนี้ได้เลยนะคะ ไลน์ ไอ ดี ตัวนี้นะ แอดตัวนี้นำหน้าแล้วก็ นี่ค่ะ ไปดูที่ ไลน์ ไอ ดี ตัวนี้ได้เลยนะคะเข้าไปในชุดนี้กลุ่มนี้กลุ่ม ไลน์ เนาะเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ เออแล้วก็ไปดูชุดสรุป กันได้ก่อนใครหยิบไปจับไปใช้ได้ทันที คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนจะนำไปใช้ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามไว้ด้วยกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะอ่ะใครอยากจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีก็เข้าไปดูไปชมชุดสรุปกันได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี แอท เอ ซี เก้าเก้าห้า ค่ะ ขอให้โชคดีกันทั่วหน้านะทุกท่านนะทั้งพี่ไทยพี่ลาวโยนเข้าให้ไปก่อนใครเลยนะคะ อ่ะมาดูกันในสูตรนี้ชุดนี้ เราจะไปในทิศทางใดมาดูกัน สูตรนี้ใช้สิบบนบวกสิบหน่วยล่างแล้วร้อยสิบหน่วยที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมาลักษณะประมาณนี้นะคะทุกท่านนะ ขออนุญาตขีดไว้สักแป๊บสักครู่สักครู่สักครู่นะคะทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สิบบนบวกสิบหน่วยล่างและก็ร้อยสิบหน่วยครั้งที่หนึ่ง เก้าบวกห้าบวกห้าเป็นสิบเก้าได้เลขเก้าไปวางหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกนะคะเอาหกไปบวกเก้าเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็นสิบห้าได้เลขห้าค่ะ เรานำห้ามาวางห้าไปบวกสองเป็นเท่าไหร่เอ่ยห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะคะสี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้านะคะนี่คือตัวเลขนะคะตัวเลขที่ ออกมาได้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะห้า เจ็ด แปด สี่ หก เก้า มาดูกันในรอบวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสาม สี่ ห้า แปด เก้า แปดนะคะเลขที่ออกก็คือ แปด เก้า และแปดค่ะเลขหามนะคะ มาหามนะคะทุกท่านทีนี้เรามาดูนะ มีแปดแล้วก็มีเก้าค่ะ ถูกนะคะเข้าสามตัว ไปกันต่อในหนึ่งพฤศจิกาไปใช้สิบหกพฤศจิกายนนะคะ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าใช้เลขห้าตัวเดียวสี่ สี่ แปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะคะแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองใช้สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามเป็นห้า หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ สอง ห้านะคะทีนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปดออกอะไรคะสี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า เลขที่ออกก็คือหนึ่ง สี่และก็ห้านะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าหนึ่ง สี่ ห้ามาให้เราได้เห็นได้ใช้หรือไม่นะคะ หนึ่ง สี่ แล้วก็ห้าค่ะ เบ๊ะเบ๊ะเลยนะคะมาครบเซตนะคะมาครบเซต อ่าเดี๋ยวเราจะถ้าทำชุดนี้เสร็จเดี๋ยวดิฉันจะเอาไปทำชุดดับบนทุกหลักให้ดูนะจะไปดูดับบนทุกหลักก่อนเดี๋ยวเราเอามาตัดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราฉันจะพาตัดไปเรื่อยๆนะทุกท่านห้ามพลาดห้ามพลาดบอกได้เลยนะคะ จะคอยตัดไปเรื่อยๆแต่ถ้าบางท่านอาจจะบอกว่าฉันเอาหมด ฉันจะเอาแค่คู่คู่โต๊ด คู่โต๊ดยี่สิบคู่จัดไปนะคะเดี๋ยวนะมาเรามาดูกันต่อ อ่า วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีเฮแน่นอนนะคะทุกท่านนะสิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปดนะคะสิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปด ไปต่อในหนึ่งธันวาคมหกสิบแปด หกบวกศูนย์บวกสองได้แปด สามบวกเจ็ดเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดไปบวกสี่เป็นสิบสอง สองไปบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดคือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสามเป็นหกนะคะ สองสี่ห้าหนึ่งสามหกพอนนะ สองสี่ห้าหนึ่งสามหก ไปดูผลที่ออกนะคะ รางวัลที่หนึ่งออกอะไรเอ่ย หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ สี่หกหนึ่งสองห้าสอง สองตัวล่างออก สองสองนะคะ แล้วก็ สอง ห้าสอง เอามาในสามตัวประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะ สามตัวสองห้าสอง ตัวที่มาให้เราได้เห็นได้ใช้ก็คือเลขสอง เลขห้า แล้ว แล้ว แล้วก็เลขสองอีก ไอ้จ้า หามอีกแล้วครับท่าน หามอีกแล้วจ้า อ่ะ ขอเน้นนิดนึงสิ เน้นให้เห็นชัดเจน สงสัยดิฉันจะต้องได้รื้อบ้านแล้วแหละ นกถึงจะหนีหมด <laughs> รื้อบ้าน รื้อบ้านออกแล้วจะไปอยู่ที่ไหนดี เออเนาะ รื้อบ้านไล่นก เออ ตื่นเช้ามาทุกท่านยังไม่ได้ตื่นเลยเข้ามางื้ออ่ะอืออ่ะอืออืออืออยู่อย่างเงี้ย เราก็นอนไม่ได้นะสิคะดิฉันยิ่งเป็นคนตื่นเร็ว คือได้ยินเสียงอะไรไม่ได้เลย ตื่นไวมาก ไปดูวันที่หนึ่งธันวาไปใช้สิบหกธันวาคมค่ะ หกห้าห้าเป็นสิบหกใช้เลขหกตัวเดียว สองบวกสองเป็นสี่อ่ะ สี่บวกหกเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้าค่ะ มาแล้วตัวแรกนะคะ ห้ามาแล้ว ห้าบวกสองได้เจ็ดค่ะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะคะ แปดบวกหกได้สิบสี่ใช้สี่ตัวเดียว สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า อ่ะ เหมือนตัวนี้เลย โอ้โห ดูสิ จืดจืดจืดมาอยู่ตรงนี้ จืดจืดจืด ตาเข เออ ได้ห้าเจ็ดแปดสี่หกเก้า อ่ะ เรามาดูกันในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดออกอะไรเอ่ย เจ็ดหกสามแปดเก้าแปดพันนะ แปดเก้า แปดเก้า แปดเก้าห้า ไม่ใช่แปดเก้าแปดดิ แปดเก้าแปดออกตรงนี้แล้วก็มาแปดเก้าห้า ดีนะเขาไม่ออกแปดเก้าแปดอีกอ่ะ เออ อ่ะ ไปค่ะ ถ้าเป็นแปดเก้าแปดก็จะมีนะก็ถูกอ่ะพอได้ได้ตัวเดียวกันโอ้ เห็นไหม มันเป็นอะไรที่แบบ ตัดสินใจอะไรยากนะเดี๋ยวนี้ทำสูตรแต่ละสูตรเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะทุกท่านนะ อย่ามาบ่นอย่ามาว่าอย่ามาด่าอย่ามาแซะโอ้ยคนทำคนทำนั้นเหนื่อยนะคะใช้สมองเยอะมากๆบางทีหลงหลงลืมลืมบ้าบ้าบอๆไปเลยคิดเยอะเกินคิดคิดตัวเลขเยอะเกินไปนะคะ สูตร ไม่ถูกเราก็ต้องมาหาข้อแก้ไขข้อผิดพลาดว่าตรงไหนมันผิดผิดจากตรงไหน เออเราก็ต้องมานั่งคิดอีกนะคะทุกท่านนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ทำได้เลยนะคะ เออมาไปต่อค่ะรอบดีเดย์ ถ้าท่านใดคิดว่าไม่ชอบ ก็แค่ไม่ดูก็เท่านั้นเองเนาะ เขาทำให้ดูฟรีๆนะคะทุกท่านค่ะ สิบหกธันวาไปใช้สองมกราคมหกสิบเก้าเด้บัดนี้หกสิบเก้าเด้บัดนี้ สูตรข้ามปีนะทุกท่านนะสูตรข้ามปีนะคะ เอออันดับแรกมาแล้วสูตรข้ามปีฮิตข้ามปีเลยนะสำหรับสูตรนี้ ไปต่อ สี่บวกสามเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดมาแล้วแปดมาแล้วครับท่านห้าบวกสองเป็นเจ็ด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้านำห้าไปบวกเก้าเป็นสิบ สี่ เราใช้แค่เลขสี่ตัวเดียวสี่บวกสองได้หก หกไปบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดไปบวกหกได้สิบสามใช้สามตัวเดียวสามบวกสองเป็น ห้าเอาห้ามาอีกแล้ว ห้าบวกสามเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็นแปดเอาแปดมา เอามีแปดมีห้าอีกแล้วเนี่ย มีแปดมีห้าตามมาอ่ะแปดกับห้าน่าจะน่าจะไปกันต่อนะเนี่ยนะ แปดห้า ตัวที่น่าสนใจนะคะข้ามปีนะคะ ปกติปีหนึ่งจะต้องมีทุกปีนะไม่ว่าสองมกราปกติมันจะเป็นเลขงวดวันที่สามสิบมกราเนาะเอ้ยสามสิบธันวาเนาะแต่ตั้งแต่รัฐบาลใหม่นะคะรัฐบาลใหม่ชุดของคุณแพทองธารนะคะ อ่าเขาปรับมาเป็นวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าคือเป็นคนละเดือนไปเลยเหมือนเดิมปกติเพียงแต่ไม่ได้ไม่ได้ออกวันที่หนึ่งแต่ไปออกวันที่สองมกราคมเพราะวันที่หนึ่งมันตรงกับปีใหม่เนาะมีการเฉลิมฉลองกันอยู่ก็เลย อ่าคนที่ออกสลากเนาะ คนที่ไปจับสลากอ่ะ พวกพนักงานเจ้าหน้าที่เขาก็อยากมีความสุขเนาะเขาก็อยาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาดาวอ่ะเนาะเขาก็เลยเออ หยุดไปก็ไม่ต้องไปทำจุดนี้นะคะก็เลยมาเป็นวันที่สองมกราคมหกแปดเอ้ยหกเก้าค่ะ มามาดูกันนะคะตัวที่น่าสนใจนะคะสำหรับตัวเลขในชุดนี้คือเจ็ดกับห้า ห้านี้เดินล่างดีมากนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิป อ่าอันดับต่อไปอาจจะเป็นเลขอาจจะเป็นการชุดเป็นเป็นเอ่อชุดเลขอะไรอะที่ทำแบบดิฉันทำทุกปีนะคะ ปีนี้ปีนี้ยังไม่ได้ทำ ก็เรียกว่าสถิติเนาะสถิติ สถิติสถิตินะ สถิติเลขที่ออกวันที่สองมกราคมเห็นไหมคะ นี่สองมกราคมครั้งแรกนะคะ นี่ หกสิบแปด รอบแรกของหลายๆร้อยปี <laughs> หลายๆปีเลยปกติจะเป็นสามสิบธันวาเนาะทีนี้ก็สองมกราครั้งแรกออก ออกอะไรเอ่ย สิบเจ็ดมกราสิบเจ็ดมกรา สองมกรา ดิฉันให้เจ็ดกับเก้าหนึ่งกับห้ารองหนึ่งกับห้าสรุปเจ็ดเก้าบนหนึ่งกับห้าเป็นตัวรองสรุปล่างห้า ศูนย์หนึ่งสองสถิติที่เขาออกมาเนาะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีเนี่ยค่ะ ไล่เรียงมาตั้งแต่เริ่มออกสิบเจ็ดมกราครั้งแรกตั้งแต่ปีห้าเก้านะคะตั้งแต่ปีห้าเก้าไล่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 นับไปเลยนะคะเราไล่นับไปดูแล้วผลปรากฏว่าเยอะสุดก็คือ เจ็ดกับเก้า นะคะออกอะไรอ่ะ แต่มีเจ็ดกับเก้านะเลขล่างมีห้า เดี๋ยวต้องไปดูแล้วแหละว่า วันที่สองมกราคมปีที่แล้วไอปีเนี้ยปีหกแปดเนี่ยเลขออกอะไรใครทราบจำได้บ้างคอมเมนต์มาบอกดิฉันหน่อยนะคะ สองมกราคมหกสิบแปดออกอะไรคะบนล่างคอมเมนต์มาบอกดิฉันบ้างนะคะ อ่ะมาเราได้ตัวเลขมาประมาณนี้แล้วนะคะประมาณนี้แล้ว เราจะมาดูกันนะคะในสองมกราคมหกสิบแปดได้เลขอะไรบ้าง เลข หกตัวนะคะ มาครบ สามตัวบนนะคะทุกท่านนะมาครบสามตัวบนนะคะสำหรับสูตรนี้เนาะ หกตัวมาครบสามตัวบนสูตรยอดฮิตกำลังพุ่งแรงมา พุ่งแรงแซงทางโค้งทุกโค้งเลยแซงทุกโค้งเลยนะคะทุกท่านคะ หลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยบนค่ะ ร้อยสิบหน่วยบนนะคะรอบที่แล้วมาสามตัวตรงเป๊ะๆถ้าตั้งลำคือสามตัวตรงแต่ถ้าท่านใดคิดว่ามันเยอะก็เอาชุดชุดโต๊ดไปนะคะอ่ะมาดูนะคะมาดูกัน สี่หกเจ็ดสามห้าแปด สี่หกเจ็ด สาม ห้า แปด สี่ หก เจ็ด สาม ห้า แปด สี่ หก เจ็ด สาม ห้า แปด อ่า นี่คือตัวเลขนะคะ ตัวเลขของเขาของเขารอบนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่เลยแหละ รอบสวัสดีปีใหม่เลยแหละ ขอให้เฮงขอให้ปังต่อเนื่องนะคะ ทุกท่านจะได้ตัวเลขไปใช้ ปีใหม่เอาง่ายๆก็ขอ happy ending นะคะ เริ่มศักราชใหม่เนาะ เริ่มศักราชใหม่ก็ขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ทุกท่านนะ เข้าสองตัวตรงๆอีก เออ ดิฉันคิดออกแล้ว จะเอาสูตรนี้ไปชนกับสูตรอะไร สูตรเด่นบนล่างสามตัวมาตัว ในชุดน่ะ ชุดบนล่างนะคะ ทุกท่านนะ เดี๋ยวดิฉันประกอบเสร็จแล้วดิฉันจะเอามาให้ดูนะว่าเขาชนอะไรบ้างงวดที่แล้วนะคะ มาดูกันนิดนึง อ่า นี่คืองวดที่แล้ว แปดเก้าห้า เช่นกันนะคะ แปดเก้าห้า มาโคโลเคเลเลยเช่นกันนะคะ เลขบน ทีนี้ <laughs> อ่า ดิฉันจะให้ดูมัน ดิฉันก็ไม่ได้ดูนะ นึก เพิ่งนึกออก ดิฉันทำอะไรไป ดิฉันจะคิดไปด้วยนะ นึกไปด้วย คิดไปด้วย มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง หลักร้อยนะคะ ชนอะไรบ้าง อ่า มาดูที่หลักร้อยก่อน ห้า อ่า อันดับแรกคือชนที่เลขห้า ห้า เจ็ดมี อ่า มีห้า มีเจ็ด แปดมีเสยเลย เห็นไหม แปดก็มี เห็นไหม นี่ สี่ หก เก้า อ่ะ ชนหมดเลยเด้นี่ ว้า <laughs> ชนแทบจะหมดเลยนะเนี่ย มีชนห้า ชนเจ็ด ชนเก้า ห้าเจ็ดเก้า แปด สี่ หก เห็นไหม ไม่มีแต่เลขหนึ่งตัวเดียวเท่านั้นเอง อ่า ส่วนหลักสิบนะคะ มันก็คงชนตัวเดียวกันเนี่ยนะคะ ชนตัวเดียวกันเนี่ย แปด สี่ หก ห้า แต่ห้าของเราดับหลักสิบนะคะ แต่ดับดับเอาอยู่ค่ะ ดับหลักสิบเอาอยู่นะ แปด สี่ หก ห้า เจ็ด เก้า <coughs> ชนหมด แปดสี่หกห้าเจ็ดเก้า แต่ห้าดับหลักสิบ แต่ห้าดับหลักสิบไม่มามาหลักหน่วยเห็นไหม อ่ะมาดูรอบนี้จะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราทำเดี๋ยวทำสูตรนี้เดี๋ยวค่อยเอามาชนกันอีกทีนึงเนาะว่าจะเป็นยังไง อ่ะอันดับแรกได้แล้วมาทีนี้เราก็จะมาดูกันเลขสองตัวนะ สองตัวตรงๆไม่ต้องกลับนะคะสองตัวตรงเลยไม่ต้องกลับ อืม สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่สาม หนึ่งสองสามสี่ได้กี่ร่องเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่สาม สี่ห้าและสี่แปด เลยออกมาเส้นละ หกสี่ หกหก หกเจ็ด หกสาม หกห้า หกแปด เจ็ดสี่เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามสาม สามห้า สามแปด ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าห้าและห้าแปด ตัวสุดท้ายแปดสี่แปดหก แปดเจ็ด แปดสาม แปดห้าและแปดแปดอ่ะนี่ถ้ามาทั้งถ้ามาเบิ้ลมาหามาอะไรก็ คืออยู่ในจุดตรงนี้ไม่มีทางนะคะไม่มีทางที่จะดิ้นได้เลยนะคะ ไม่มีทางที่จะดิ้นไปไหนได้เลยนะคะทุกท่านนะ อันนี้คือจะเป็นสองตัวบนตรงนะคะ สองตัวบนตรงเท่านั้นนะคะทุกท่านนะไม่มีดิ้นไป กระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอะไรได้เลยถ้ามาในชุดนี้คือคุณ เตรียมตัวยิ้มรับทรัพย์กันได้เลยนะทุกท่านนะ <laughs> เออ อันนี้คือร้อยสิบและหน่วยนะคะสองตัวบนตรงก็จะอยู่ตรงนี้ และสามตัวโต๊ดนะคะชุดสามตัวโต๊ดแบบนี้นะคะทีนี้ จะเขียนหมดไหมเนี่ยเหมือนกับเล็กลงตัวเขียนตรงตรงที่เขียนเนี่ยมันจะเล็ก หมดไม่หมดก็ต้องหมดหมดไม่หมดก็ต้องหมดค่ะ สามตัวโต๊ด นี่คือสามตัวโต๊ดเด้อ ลุยค่ะ รอบที่แล้วแปดห้าแปดเก้ามา มา สี่หกเจ็ด สี่หกสาม สี่หกห้า สี่หกแปด สี่ เจ็ดสาม สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดแปด สี่หก แปด สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดแปด ได้กี่รอยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ได้สี่แถว อ่ะต้องให้มันได้สี่แถวนะคะไม่งั้นไม่ครบนะไม่มีที่วางนะ สี่เจ็ดแปดสี่ สามห้า โอเคพอไปได้แล้ว สี่สามห้า สี่สามแปดแล้วก็สี่ห้าแปด สี่สามห้าสี่เจ็ด สี่เจ็ดสามสี่เจ็ด ห้า สี่เจ็ดแปด สี่สามห้า สี่สามแปดแล้วก็สี่ห้าแปด แล้วก็จะไปที่หกเอา เขียนเจ็ดซะก่อนนะเจ็ด หกสามอ่ะ หกเจ็ดสาม หก เจ็ดห้า หก เจ็ดแปด หกเจ็ดสามหกเจ็ดห้าหก หกเจ็ดแปด หกสามห้า หก สามแปดแล้วก็หก สามห้าหกสามแปดแล้วก็หกห้าแปด เจ็ดสามห้า เจ็ดสามแปด เจ็ดสามห้าเจ็ดสามแปดแล้วก็เจ็ดห้าแปด แล้วก็สามห้าแปดนี่ค่ะมันจะหมดทั้งหมดมันจะได้ยี่สิบคู่ชุดหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ห้ายี่สิบนะคะอันนี้คือคู่โต๊ดนะคะ ยี่สิบคู่โต๊ดนะทุกท่านนะ อืม เนี่ยทางเขาแหละเนี่ยเห็นไหมตัวหนังสือดิฉันจะเป็นซะอย่างเงี้ย ถ้าถ้าเป็นตัวเป็นตัวเป็นตนนี่ไม่เอาไม่ได้เลยนะคะทุกท่านนะเขียนไม่ค่อยจะ คือแบบตัวใหญ่มั่งเล็กมั่งอะไรประมาณนี้นะทุกท่านนะอ่าชุดนี้มาก็จะมาให้เห็นแบบนี้นะคะทุกท่านนะเดี๋ยวเราเอาไปตัดกับชุดอ่าแต้มสามตัวอีกนะคะรอบหน้าเนาะ ที่จะถึงเนี้ยเดี๋ยวทำแต้มสามตัวเดี๋ยวเราค่อยมาตัด อ่าตั้งแต่บัดนี้ไปนะคะเราก็จะเริ่มตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัดตั้งตั้งดับ ดับหลักร้อยดับหลักสิบดับหลักหน่วยนะคะโดยเฉพาะดับหลักหน่วยของเราเดินนิ่งตอนนี้นิ่งมาก คือเหมือนใช้ได้แล้วตอนนี้ใช้ได้แล้วถ้าเขาได้นิ่งทุกจุดนะดับหลักร้อยดิฉันก็ปรับใหม่แล้วนะปรับใหม่เลยนะคะปรับใหม่น่าจะเพิ่มเป็น อ่ะปรับใหม่แล้วแหละเอาง่ายๆจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยวเอาเห็นหน้างานจริงค่อยมาว่ากันนะคะทุกท่านนะเห็นหน้างานจริงก็ค่อยมาว่ากัน อ่ะท่านใดที่ชอบ ชอบทานนะคะชอบทานกาแฟดำกาแฟคั่วสดบดเองโดยละเอียดเนี่ยชาวดอยเนี่ย บอกได้เลยว่าเราสามารถการันตีได้เลยนะคะเพราะว่าดิฉันกับแฟนเนี่ย ทานตัวนี้กันนะคะ ทานตัวนี้กันอยู่นะคะแบบเข้มข้นดีมากหอมกรุ่นรับประกันเลยนะคะสุดยอด ถ้าท่านใดอยากทานนะเดี๋ยวดิฉันจะปักนะคะปักให้ในผลิตภัณฑ์นะท่านใดอยากจะไปซื้อตอนนี้เขาก็มี มีโปรนะคะมีโปร สองถุงหมายถึงว่าถุงละสองร้อยห้าสิบ สองถุงก็ครึ่งกิโลนะทุกท่านนะ สามร้อยกว่าบาทนะคะสามร้อยกว่าบาทเนาะตอนนี้เขามีโปรให้ช่วงจะใกล้ปีใหม่เขามีโปรให้เรา อยากทานอะไรที่อร่อยๆก็ลองต้องลองนะคะต้องลองเดี๋ยวนี้ทาน ทีนวันนี้ ทานเยอะๆอันตรายนะคะ ทรี in วันเนี่ยเพราะว่ามันมีน้ำตาลมี มีไขมันมีอะไรเนาะเรามาผสมแต่ถ้าทานแบบ เพรียวๆเดี่ยวๆเข้มๆอย่างเงี้ยโอ้กาแฟ ตัวเนี้ยสุดยอดจริงได้กลิ่นหอมไหมฮะได้กลิ่นหอมไหมอันนี้ทานจริงนะคะเทใส่กระปุกเรียบร้อย อันนี้ของเรา หอมมากหอมมากเลยนะคะตัวเนี้ยหอมมากหอมจริง เนี่ยค่ะสองร้อยห้าสิบกรัม สองถุงก็ครึ่งกิโลพอดีเป็นห้าร้อยกรัมพอดี มันก็จะทำให้เรา ทานเข้าไปแบบหายง่วงเลยนะคะโอ้อร่อยจริง อ่ะประมาณนี้นะคะอันนี้คือเราเพิ่งจะทำสูตรแรกนะคะเปิดประทุนสูตรแรกของรอบปีใหม่นะคะปฐมฤกษ์ที่ดีงามนะคะในสูตร มาครบสามตัวบนหกตัวมาครบสามตัวบนจัดไป ขอให้โชคดีกันทั่วหน้านะคะคลิปนี้รอบนี้สวัสดีค่ะ